สวัสดีครับ นี่นะโอ้โหกำลังเสียบเลย อันนี้มีหมึกอะไรมั่งอะครับ
มีค่ะ มีหมึกสายค่ะ
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยนี่หมึกสายนะ
สาย หมึกสายนี่จะเยอะหน่อยวันนี้
โอ้โหนี่มา
สายดำสายขาว
ขายแบบนี้ตัวอะไรอะครับ
เอ่อมันก็จะมีตั้งแต่อ่าแปดสิบ แปดสิบร้อยถ้าถ้าเป็นตัวใหญ่นะคะ
อืม
ก็จะเป็นตามไซส์เลยค่ะ
สามไม้ใช่ไหมโอเค มีเป็นหนวดกี่ไม้นะ โอเค เดี๋ยวจัดให้นะ เดี๋ยวหั่นให้
งั้นเดี๋ยวหั่นให้นะ
ที่มีตัวนั้นอะ ข้างล่างอะ
นะย่างกันก็ไม่ทันเลยนะ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน ป.หมึกย่างนะ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับนะ คนลุมล้อมแต่วันเลยนะนี่เปิดร้านใหม่นะเดี๋ยวเราไป ทักทายแม่ค้าทำความรู้จักกับแม่ค้ากันนะครับ นะนี่เป็นป้ายร้านเลยนะครับ ป.หมึก ป.หมึกสดย่างนะ นะ นี่อุ้ยแม่ค้าสวัสดีครับ นะเดี๋ยวดูวัตถุดิบทางร้านก่อนนะครับ นะโอ้ย เสียบวางไม่ทันนะแม่ค้าบอกนะ อืม อันนี้หมึกอะไรครับนี่กระดองนะ โอ้ยนี่กำลังขึ้นของเลยนะ นะ อืมร้านเด็ดเลยนะครับ นี่โอ้ยนี่ย่างกันเต็มเตาเลยนะครับ นะอืม นะย่างกันก็ไม่ทันเลยนะ โหข้างหลังกำลังเสียบนะเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะ
มาสดๆเลยค่ะ
สวัสดีครับนี่นะโอ้โหกำลังเสียบเลย อันนี้มีหมึกอะไรมั่งอะครับ
มีค่ะมีหมึกสายค่ะ
โอ้ยตัวเบลเลอร์เลยนี่หมึกสายนะ
หมึกสาย หมึกสายนี่จะเยอะหน่อยวันนี้
โอ้โหนี่มา
สายดำสายขาว
ขายแบบนี้ตัวอะไรอะครับ
เอ่อมันก็จะมีตั้งแต่อ่าแปดสิบ แปดสิบร้อยถ้าถ้าเป็นตัวใหญ่นะคะ
อืม
ก็จะเป็นตามไซส์เลยค่ะ
อ๋อนี่นะแล้วอันนี้เป็นหมึก
ก็
กล้วย
จะมีไม้สามห้าก็มีนะคะสามไม้ร้อยเนี่ยเราก็จะตัดเป็นชิ้นแล้วก็ไปเสียบเป็นไม้สามสิบห้า ค่ะ
อืม
ให้ให้ได้กินหลายๆราคาค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใหญ่ๆเลย
นะ วันนี้มากี่โลทั้งหมดรวมหมดเลยครับ
โอ้ก็ น่าจะร้อยกว่าโลได้นะคะ <laughs> ก็มีสองสาขาค่ะ
ฮะ
ก็ร้อยกว่าโลได้ค่ะ แยกกันไป
วันหนึ่งใช้ร้อยกว่าโล
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะ
เยอะอยู่
เสียบกันสดๆนะ
<laughs> วันหยุดก็เยอะหน่อยอะค่ะ วันวันปกติก็ลงพอประมาณค่ะ
ฮะ
ไม่
อ๋อวันปกติพอประมาณเนาะ
ค่ะ กะว่าให้ให้หมดทุกวันนะคะ
ให้หมดทุกวันนะกับบรรยากาศ
ค่ะให้ให้ลงของใหม่หมดเลย
มากินหมึกย่างบรรยากาศสดๆบรรยากาศสวยๆนะนี่นะอืม
จ้า
ดูย่างต่อนะครับ นะอืม
ร้อยห้าสิบมาละร้อยห้าสิบ
พิกัดร้านนะครับสะพานใหม่ชลบุรีนะวงเวียนเรือใบเลยนะครับ นะย่างกันไม่ทันนะครับ วันนี้พามาดูหมึกสดย่างนะโอ้โหอันนี้น้ำซอส นะอันนี้เป็นน้ำอะไรครับ
น้ำซอสค่ะ
น้ำซอสนะครับ อร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้เนาะ ฮะ นะ ต้องเสริมเตาได้แล้วมั้ง
อยู่เตานู้น
อ๋อมีอีกเตานะอ๋อ สองสาขานะครับ
เดี๋ยวเสริมครับกำลังวางโครงการอยู่
วันนี้ได้ช่วยกันวันนี้
<laughs> สองคันมาจอดคู่กันเลยนะครับ นะ โอ้โหนี่มาอีกแล้วนี่เติมอีกแล้วเติมอีกแล้วนะ อืม
บ้านนะครับผม
คนละครึ่งยังใช้ได้อยู่นะคะ
คนละครึ่งก็ยังมีนะ
หมึกย่างครับโตเกียวครับรับประกันเนื้อไม่เค็มนะพี่หมึกกรอบจ้า
นะนี่มีคนละครึ่งด้วยนะ
ผมไม่ทำกรอบมากนะพี่เดี๋ยวมัน ได้ ดูก่อนครับหมึกสดหมึกแห้งโตเกียวครับผม รอไม่นานนะครับผมมีสองเตานะครับ สดครับผม
มีสองเตาเดี๋ยวแบ่งไปฝั่งนู้นด้วยนะคะเลือกได้เลยนะคะ
เรียบร้อยครับผม
นี่นะซาเล้งหมึกย่างนะครับ
สักครู่นะคะ
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทนะครับ
ครับ
ใส่ถ้วยน้ำจิ้มราดเลยนะคะ
แยกครับแยกน้ำจิ้ม
แยกน้ำจิ้ม หมดนี่เลยใช่ไหม
โทษนะครับ
ทานเปรี้ยวทานหอมไม่ใส่มะนาวในน้ำจิ้มนะครับ ชิมน้ำเดิมก่อนนะครับผม ดูนะ ถ้าน้ำมะนาวน้ำจิ้มจะเปรี้ยวนิดเดียวแล้วถ้าใส่มะนาวในน้ำจิ้มจะหอมมะนาว เปรี้ยว เราดูนะครับ
นะดูหั่นหั่น คนหนึ่งย่างคนหนึ่งหั่นนะครับ นี่เติมของอีกแล้วนะนี่นะ
อันนี้เราไม้สามห้าค่ะเราจะเน้นเป็นหมึกท่าเรือบ้านเราทั้งหมดเลยค่ะพวกนี้
ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสดๆนะ อืมอย่างนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
อ่าสามห้าสามไม้ร้อยเลยค่ะ
สามไม้ร้อยนะ
พวกนี้ก็จะเป็นไข่แท้ทั้งหมดเลยนะคะไม่มีแป้งผสม
อืม
ไม่ต้องไม่เกี่ยวกับเขา
แม่ค้าบอกพูดถูกใจแถมอีก
ไข่กระดอง ใช่ค่ะ
<laughs> แม่ค้าร้านนี้ใจดีนะครับ
มาจากปักหลักนี่แถมเลยนะเนี่ย
นะ มาจากปักหลักแถมเลยนะ
อันนี้ร้อยสี่สิบ
ที่ต้องมาจากหนุ่มเมืองชลด้วยนะ
ใส่ถ้วยน้ำจิ้มราดเลยนะคะ
นั่งต้องเอามาโชว์เลยว่ากดไลค์กดแชร์แล้ว แถมทันที
ไปกดหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะ
จ้า
นะ สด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 เลยนะครับ นะหั่นกันนะ
ใส่ถ้วยรวมกันหมดเลยนะคะ
อันนี้เป็นหมึกสายใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับหมึกสดกับแป้งครับผมโตเกียวครับ
มาพิกัดร้านนะวงเวียนเรือใบสะพานใหม่ชลบุรีเลยนะครับ น้ำจิ้ม หมดไหมวันหนึ่งหมดไหมน้ำจิ้มหมดนะ
ไม่พอค่ะเท่านี้
ไม่พอเหรอ
มันแหกตัวเดินหนัก
ไม่พอแล้วทำไงอ่ะมีเติม
เอาเอาฝั่งนู้นมามามาเพิ่มให้ค่ะ
อ๋อโอ้นั่นก็ที่ร้านเดียวกันนะครับข้างๆนะ
ของของพี่สองไม้ ของพี่สองไม้เหรอคะ
สาม
ค่ะ น้องมาแยกน้ำจิ้มเหรอ จ้ะแยกไว้ให้แล้ว
อันนี้ราดเลยไหม
แยก
อ๋อแยกน้ำจิ้มนะครับจะราดจะแยกบอกทางร้านได้เลยนะครับ ยังเต็มเตาอุ้ยไหม้หมดแล้วย่างไม่ทันแล้ว
กินได้แล้วนะ
<laughs> นี่
ได้แล้วหนู
อันนี้ไปย่างมาจากเตานู้นนะ
ครับผม
สามร้อยห้าสิบ
ไม่ทันเลยครับผม
นี่นะซาเล้งสองคันสองคันนั่นไปย่างช่วยกันเลยนะครับ
ตั้งแต่ออก ตั้งแต่ออกปักหลักไปเนี่ย
ของพี่ไหนคะ
อันที่มีตัวตรงนั้นอะ
ไม่ทันเลย
ใช่
มาจัดมาชุดไหนบ้าง
เอาชุดนี้
หันเลย
เดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยว
ชุดนี้ของใครจำได้ไหม
ของพี่กันนี้
ของพี่มีไข่สองนะ ใช่ไหม
เอานี้ก่อนอันนี้ค่ะ
ที่ว่าสามไม้ใช่ไหมโอเคมีเป็นหนวดกี่ไม้นะ
มีหนวดสามไม้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวหั่นให้
เขามา
เฮ้ย
เดี๋ยวหั่นให้นะ
ใส่ถ้วยน้ำจิ้มราดแยก แยก ค่ะ
ที่มีตัวนั้นอะ
โอเค
ข้างล่างอะ
อันนี้ใส่ถ้วย
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวก็เถิบไปกันหน่อยครับ แป๊บหนึ่งเด้อ อ่าครับผม ครับ โอเค ขอโทษนะครับคุณพี่เดี๋ยวก็เถิบเคลียร์ร้านก่อนครับผม เข้าหลายคัน
อันไหนดีคะเลือกดูก่อนได้เลยนะคะ
อันนี้ขายไง
อ่ะสามห้าสามไม้ร้อยค่ะรวมได้เลยนะคะ
ในแยกน้ำจิ้มนะครับ
ใส่ถุงอยู่นะคะ
ข้างหลังนั่นก็เสียบกันนะครับข้างหน้าก็ย่างนะ
อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ อ่ะสามห้าสามไม้ร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้
บอกแบบนี้นะ ยาโรงแรม
อันนี้สามไม้ค่ะ ใส่ถ้วยน้ำจิ้มได้เลยนะคะ
แล้วแบบเป็นตัวครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะอันนี้ร้อยห้าสิบ
คนละครึ่ง ม้าคนละครึ่งหมด หมดแล้ว
จิ้มได้เลย
นะ โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ ลองมาดูนะ ป.หมึกย่างนะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ